ครับชาวลัคนาราศีมีนทุกๆท่านนะครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปการพยากรณ์ภาพรวมประจำเดือนเมษายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ท่านใดสนใจผูกลัคนาดูดวงส่วนตัวก็ add ไลน์ ไอ ดี กันเข้ามาที่ เอ จุด วาย โอ อาร์ แปด กันได้นะครับ ในเดือนเมษายนนี้นะครับก็จะมีดาวใหญ่ๆหลายๆดวงนะครับทำมุมกรรมนะครับ แต่ที่จะเด่นชัดที่สุดที่จะเห็นเราจะพูดก่อนเนี่ยเลยนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของการงานนะครับ ของชาวลัคนาราศีมีนนั่นเองนะครับ แต่เดิมทีเนี่ยพระเสาร์ยังคงครองเรือนสร้างความทุกข์ความหนักใจให้กับชาวลัคนาราศีมีนในเรื่องของการงานอยู่นะครับ หรือการกระทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะครับ แต่ตั้งแต่ปลายเดือนนะครับ ปลายเดือนกุมภาพันธ์ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ดาวพระราหูนะครับ ยกเข้ามายกเข้ามานะครับ สู่ในภพ พันธุนะครับ ในภพพันธุให้กับชาวลัคนาราศีมีนแล้วนะครับ เล็งมาสู่ในภพกัมมะนะครับ กลายเป็นดาวคู่มิตรใหญ่เลยนะครับ นั่นหมายถึงว่าการงานของชาวลัคนาราศีมีนจากที่เคยทุกข์โทษที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ การกระทำต่างๆของท่านเนี่ยเริ่มเห็นผลดีแล้วนะครับ ความทุกข์ความทนต่างๆที่ผ่านมาเนี่ยครับจะเริ่มพัฒนาไปในสู่ในแง่ดีตลอดทั้งปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี่เลยนะครับ ไม่ว่าท่านจะลงทุนทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดหรือการงานที่ท่านยากลำบาก ยากเข็นมาในช่วงที่ผ่านมาก็เห็นได้ว่า ผลที่ออกมาเนี่ยเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพรวมนะยังไม่ใช่ทายบุคคลหนึ่งบุคคลใดนะครับ ทีนี้เนี่ยมีดาวอีกดวงหนึ่งนะครับดาวพระพฤหัสในช่วงวันที่สามมีนาคมที่ผ่านมานะครับเดินวิปริตเดินมนเข้ามานะครับมาช่วยในด้านการงานนะครับช่วยทางด้านการงานให้กับชาวลัคนาราศีมีน นั่นเองนะครับก็จะเห็นได้ว่า พระพฤหัสเนี่ยเข้ามาช่วยคงเห็นว่าเราเหนื่อยหนักมานานแล้วในเรื่องของการงานเนี่ยนะครับพระฤหัสก็เลยเข้ามาเสริมทัพอีกดวงหนึ่งนะครับเพื่อให้แบบว่าได้มีการผ่อนคลายกันเกิดขึ้นบ้างทางด้านการงานนะครับนั่นหมายถึงว่าการหาผลประโยชน์ทางด้านการงานหน้าที่ตำแหน่งหน้าที่การงานของชาวลัคนาราศีมีนเองเนี่ยนะครับก็จะเป็นผลดีนะครับผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาเห็นผลงานแล้วแหละนะครับไม่ว่าจะเป็นการลงทุนทางด้านใดด้านหนึ่งก็ตามนะครับก็จะเริ่มเห็นได้ว่า ในช่วงเดือนเมษายนเนี่ยนะครับผลของมันเนี่ยนะครับทางด้านการงานของเราเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆดังนั้นถ้าใครท้อแท้นะครับในช่วงที่ผ่านมาในเรื่องการงานว่าโหทำไมฉันต้องทำงานหนักขนาดนี้ทำไมฉันต้องเหนื่อยขนาดนี้ก็จะเห็นผลของมันแล้วว่าเหนื่อยหนักแล้วดีใช่ไหมล่ะนะครับก็จะเห็นได้เป็นไปตามนั้นนะครับ ในส่วนของทางด้านความรักนะครับทางด้าน ดาวของความรักกันเกิดของชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยนะครับในช่วงเดือนเมษายนเนี่ยนะครับ ก็เห็นได้ว่าดาวในภพของปัตตนิของชาวลัคนาราศีมีนเองนั่นคือดาวพระพุธนะครับได้ยกขึ้นไปทับลัคนาตัวเองเลยนะครับก็จะมีการพูดจาในด้านความมั่นคงเกิดขึ้นกับตัวตนให้กับชาวลัคนาราศีมีนกันเกิดขึ้นได้นะครับทีนี้เนี่ยมันมีดาวพระศุกร์ร่วมทับลัคด้วยนะครับตั้งแต่ช่วงวันที่สิบเจ็ดเมษายนไปแล้วนะครับก็คือกลางเดือนนะครับก็ทำให้ว่าความสุขความสมหวังทางด้านความรักเนี่ยนะครับ หรือการพูดจาตกลงกันที่จะสร้างความเป็นปึกแผ่นเกิดขึ้นนะครับให้กับชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยนะครับเป็นไปในแง่มุมมองที่ดีอย่างแน่นอนนะครับ แต่บังเอิญว่านะครับในภพสาชะนะครับในการพูดจาสื่อสารหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยนะครับ ก็ยังคงมีดาวพระอังคารนะครับสถิตรออยู่นะครับได้ยกเข้ามาเป็นดาวคู่ศัตรูนะครับบางครั้งบางคราก็ต้องใช้ระมัดความระมัดระวังในการพูดจากับคู่ครองกันได้กันไปบ้างนะครับ เพราะอาจจะเกิดเหตุการณ์นะครับ การทะเลาะวิวาทกันเกิดขึ้นเนื่องจากการพูดตรง ดังนั้นคำพูดคำจาเหล่านี้ก็เป็นเรื่องปกติแล้วครับลิ้นกับฟันนะครับ ก็ อันนี้ก็เป็นภาพรวมนะครับ ก็ถือว่านะครับ คนที่เกิดลัคนาราศีมีนในเดือนเมษายนนี้นะครับ ก็ยังเป็นเกณฑ์ที่ดีอยู่นะครับ ความทุกข์ทางด้านการงานก็จะเริ่มคลี่คลายลงแล้วนะครับ เริ่มคลี่คลายลงแล้วนะครับ ปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีเกิดขึ้นให้กับชาวลัคนาราศีมีนนะครับ ทางด้านความรักก็เป็นไปในมุมมองที่ค่อนข้างดีนะครับ เป็นมุมมองที่ค่อนข้างดีนะครับ ก็เนื่องเนื่องมาจากว่าดาวร้ายอย่างดาวพระราหูก็ยกออกไปทำให้ความวุ่นวายต่างๆที่เกิดขึ้นมาเนี่ยนะครับ เริ่มเบาลงแล้วนะครับ แล้วก็จะค่อยๆดีเริ่มยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ก็ขอขอบคุณชาวลัคนาราศีมีนทุกๆท่านนะครับ ที่ติดตามช่อง Channel ครูยอพยากรณ์อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ขอบารมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับ ส่งเสริมให้กับชาวลัคนาราศีมีนทุกคนทุกๆท่านเนี่ยนะครับเจริญรุ่งเรืองทางด้านหน้าที่การงานนะครับ พระหัตถ์มาช่วยแล้วก็ขอให้ช่วยให้เต็มที่เลยนะครับ ก็ขอให้มีกันได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีการงานมีหน้าที่การงานมีสมาชีพที่มั่นคงตลอดทั้งปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ